ขอเสียงปรบมือดังนะครับน้องญาญ่า อุรัสยา ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับญาญ่าครับสวัสดีครับ สวยมากอยู่แล้ววันนี้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับออร่าเจ้าสาวมาจับเลยดีใจด้วยมากๆเลยอ่ะ ครับผมแล้วใครให้นั่งฮะใครให้นั่งรู้ไหมเนี่ย พวกคุณรู้ไหมว่านี่เขาอุตส่าห์เตรียมโชว์มาที่ you เตรียมโชว์มา ที่ you จะเบรกแดนอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ย่า
Yeah
อ่ะเอาดิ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 
พร้อมไหมคะ
เอาดิเอาดิ
<laughs>
โอเคหยอกเล่นหยอกเล่นเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับญาญ่าครับโอ้สวยไหมฮะ
ค่ะ
สวยมากทุกคนจะตะลึงกับความมีออร่าของเธออยู่แล้วไม่ว่าเจอเธอกี่ครั้งเธอก็สวยเสมอเลยวันนี้ให้ทักทายทุกคนก่อนดีกว่าครับญาญ่าครับ
สวัสดีค่ะทุกทุกคนทุกวันนี้ทุกคนก็สวยมากๆค่ะที่นี่แบบ เนาะเดินเข้ามาแล้วหอมสดชื่นเลย
โนสถานที่ ใช่กลิ่นหอมสดชื่นเลยบวกกับความสวยของน้องญาญ่าทุกอย่าง
Yeah
perfect ไปหมดเลยทีนี้ครับวันนี้เราจะพูดกันด้วยเรื่องหัวข้อก็คือ Fineline นั่นเองผลิตภัณฑ์ดูแลผ้าใช่ไหมครับเห็นด้วยไหมครับว่าจริงๆผ้าเนี่ยก็คือเสื้อผ้านั่นแหละมันเป็นส่วนประกอบที่เรา แทบจะมองข้ามเลยในชีวิตที่เราใช้เขาอยู่แล้วแล้วเราไม่ค่อยเห็นความสำคัญของเขาสักเท่าไหร่แต่จริงๆเขาสำคัญมากเลยนะ
สำคัญสิคะ
การดูแลผ้าที่ดีจริงๆเรามีเคล็ดลับอะไรไหมฮะว่าเราจะต้องดูแลยังไงสำหรับญาญ่าเองแล้ว
จริงๆ
ครับ
อย่างที่พี่กันบอกค่ะบางทีเราจะมองข้ามไปว่าแบบ
ถูกถูกถูก
เอ๊ะตอนนี้ในตลาดมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะ
อ้าวใช่ครับ
มากๆมากๆมากๆค่ะเพราะฉะนั้นย่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเสื้อผ้าของเราค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ขอ confirm เลยค่ะ
อะไรฮะนี่อะไรฮะไม่มีอะไรไหมไม่มีใช่ไหมฮะ
ว่า หนูอยาก emphasize ค่ะว่า like
อ๋อโอเคโอเค
ทุกผลิตภัณฑ์ของ Fineline ดีที่สุดแน่นอนค่ะ
โอเคถ้างั้น2ผลิตภัณฑ์นี้แหละครับ
<laughs>
นี่พี่ช่วยพี่ช่วย
ขอบคุณค่ะ
โอเค ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น Fineline Natural Origin 98% อันนี้ไว้ใช้ซักก่อนหลังจากนั้นครับเราต้องมีปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษพรีเมียมออร์แกนิกด้วยเช่นกันมันเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยมันดียังไง
อ่า ใช่ค่ะ คือ ชอบสองผลิตภัณฑ์นี้เมื่อใช้ด้วยกันด้วยค่ะเพราะว่าทำให้เสื้อผ้าหอมมากๆแน่นอน
ครับ ครับ อืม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 
ไปไหนทุกคนก็จะแบบ oh you smell so good แบบ
เออ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสำคัญสำหรับบุคลิกนะคะตอนที่
ใช่ครับมันมีผลต่อบุคลิกภาพจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาจริงอะปกติเป็นคนดูแลซักผ้าเองอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ โอเคผมได้คำตอบฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> เอ้ยแต่
แต่ แต่อยากจะบอกค่ะว่า ตอนนี้รู้สึกว่าต้องใช้สองสูตรนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกค่ะเขาทำมาจากธรรมชาติ
ครับ ครับ อืม
แล้วด้วยอากาศบ้านเราตอนนี้มันมีความแบบชื้นฝนตก
ไหนจะ PM 2.5ไหนจะอะไรอีกใช่ไหมครับญาญ่า
สอง แน่นอนค่ะ สองสูตรนี้
ครับ
ช่วยเรื่องกลิ่นอับได้แบบ
ใช่
perfect 100% ซึ่ง
ซึ่งอันนี้มันดีที่สุดแล้วนะ
มันดีที่สุดจริงๆค่ะแล้วก็มีอีกอย่างที่แบบตอนที่
อืม
พี่ๆที่บ้านซักผ้าให้อะค่ะ
อ่าฮะ
แบบซีเรียสมากๆ
ครับ
bedtime clothes แบบชุดใส่นอน
ครับ
ผ้าห่มที่ปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อง
อ่า ที่มันต้องแบบสัมผัสกับร่างกายเรา
ที่เราต้องดมตลอดทั้งคืนเป็นแบบช่วงเวลาที่ยาวที่สุดที่เราอยู่ในที่เดียว
ฮะ ครับ อืมอืม
ต้องใช้สูตรออร์แกนิกเท่านั้นค่ะเพราะรู้สึกว่าหลับลึกกว่าหลับสบายแล้วก็ไม่คันไม่เป็นสิวอะไร
เออ อันนี้จริงนะบางทีผมยังรู้สึกเลยว่าแบบผมนอนบางครั้งคือผู้ชายเนอะบางทีก็ถ่ายรายการกลับมาตีสองตีสองกลับบ้านบางทีพี่ไม่ล้างหน้าเว้ย
อือฮึ ค่ะ อ๋อ
ใช่ใช่
นึกออกค่ะเหนื่อย
พี่เริ่มรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
อะไร
อืมเหมือนเป็นประโยคสุภาพที่หยาบคายยังไงก็ไม่รู้เออแบบไม่ดีเลยอ่ะ
No เป็นห่วงค่ะเป็นห่วง
โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยไม่อันนี้เรื่องจริงอย่างผมบางทีผู้ชายมันก็เน้นรีบเน้นเร็วนะล้างหน้าล้างหน้าพืบผ้าพืบผ้าวิ่งผ่านน้ำผมใช้คำวิ่งผ่านน้ำแล้วกันแล้วนอนเลยตื่นมาสิวขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วความเป็นธรรมชาติหรือออร์แกนิกอ่ะผมเพิ่งมา realize ว่ามันสำคัญกับร่างกายของเราและการใช้ชีวิตของเราเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
จริงๆอ่ะต่อให้ไม่เกี่ยวกับการซักผ้าก็ได้อยู่คำนึงเรื่องของการ อันนี้หยอกเล่นหยอกเล่นสุดท้ายครับผมเชื่อว่าวันนี้ครับทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า Presenter Spokesperson ของ Fineline คืออยู่ และผมว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขที่ได้เจอคุณได้เจอออร่าสวยๆกลิ่นหอมๆเสื้อผ้าสวยๆนะครับจากว่าที่เจ้าสาวคนนี้อยากให้ฝากอะไรถึงทุกคนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไฟน์ไลน์สองสูตรใหม่ล่าสุดนี้แล้วกันครับญาญ่าครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะขอบคุณที่มาร่วมงานด้วยกันวันนี้แล้วก็ฝากด้วยค่ะสำหรับ
ครับ
Fine Line สูตรออร์แกนิกนะคะอย่างที่ย่าพูดมาทั้งหมดค่ะของเขาดีมากๆจริงๆกลิ่นหอมติดทนนานแล้วก็ย่าใช้เองแล้วย่ารู้สึกว่าทุกเช้าที่ใส่เสื้อผ้าเดินออกไปข้างนอกย่ารู้สึกมั่นใจรู้สึกตัวหอมรู้สึกว่าทุกคนเดินใกล้จะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะก็ฝากเลย
ยังไงฝากไว้เลยครับขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องญาญ่านะครับ
ขอบคุณค่ะ